สวัสดีครับผมช่างนันธีระอนันต์พมรพลผู้นำอช.ตำบลมะไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี วันนี้เราจะมา ทำคลิปสอนวิธีแก้ปัญหาสำหรับกางเกงเอวสูงแต่ว่าสาบมันสั้น แล้วจะทำให้ซิปแตกบ่อยมาก ปัญหาก็เกิดจากการเพราะว่ามัน เวลาเรารูดเอวกางเกงนะครับ เวลาเราถ่างเนี่ย สาบมันจะสั้นแล้วเวลาเรารูดขึ้นมันก็จะติดสะโพกพอติดสะโพกแล้วมันก็จะไปดึงที่หัวซิป ปัญหานี้เพราะว่าสาบมันสั้น อันนี้ เมื่อฐานเข้ามาอย่างนี้แล้วบังเอิญตัวนี้ผมเห็นปัญหาว่า สาบสั้นก็จริงแต่ว่าเราสามารถจะใส่ซิปที่มันยาวกว่าเดิมได้โดยการแก้ปัญหา เพื่อให้ตำแหน่งหัวซิปมันเลื่อนลงไปก็จะได้ถ่างสะโพกได้มากกว่าเดิมเพื่อลดปัญหาการซิปแตกบ่อยๆซึ่งจะทำให้ลูกค้าต้องเสียเงินบ่อยๆ อันนี้ก็ช่วยปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำนะครับ
คนในพื้นที่นะคะแล้วก็คนที่อยู่ที่คำชะโนดมาดูหลักวิทยาศาสตร์บ้างรองศาสตราจารย์วรางที่เป็นไปได้เสมอ
เราก็แค่มา
นำภาพผู้หญิง
เอาซิปก็เข้าเหมือนที่เราเปลี่ยนซิปทั่วไปนะครับ ให้ความซิปลงแล้วตำแหน่งเลื่อนหั
ที่เป็นคลิปที่
วนี้นะครับ
จริงๆได้เป็นที่ชัดเจน
ให้มันลงมา ต่ำกว่าเดิมอีก
ชุดดำที่เห็นเนี่ยเป็นลาย
ให้ต่ำให้เหลือแค่ว่าตำแหน่งเราสามารถเย็บสาบได้ โดยที่ไม่หลุด นี่ครับดูนะครับขั้นตอน ก็เหมือนเราเปลี่ยนซิปยีนทั่วไปนะครับในเหมือนในคลิปก่อนๆแต่ว่าเพียงเพิ่มเติม ในตำแหน่งที่มันต้องเลื่อนลงไป เพื่อเลื่อนตำแหน่งหัวซิปให้ต่ำลงไปอีกให้มันผ่านสะโพกไป ได้โดยสะดวก อันนี้คือใช้สาบเดิมเขาเนื้อที่มันยังเหลือแต่เขาไปใส่สั้นเอง แล้วเช็คสาบฝาแล้วมันก็ยังคงเหลือ ก็เลยเอามาทำให้ดู ในขั้นตอน อันนี้นะครับหัวสาบสั้นแค่นี้หัวซิปก็อยู่แค่นี้พอถ่างเอวก็ได้นิดนึงก็ติดสะโพก อันนี้เราก็จะ ดูตำแหน่งหัวซิปนี่นะครับหัวซิปนี่ ล็อกตำแหน่งไว้เลยว่าหัวซิปอยู่ขนาดนี้ ตำแหน่งนี้เลย แล้วเราก็มาเย็บสาบ อย่างที่เราทำตามปกติ โดยการลากสาบให้มันลึกลงไปกว่าเดิม ตามตำแหน่งซิปที่เราเปลี่ยน เย็บลากสาบลงไปเลยนะครับ ตามแนวเส้นเดิม แต่เพิ่มเติมโดยการเราโค้งสาบให้มันเลยกว่าเดิมไป เพื่อต้องการยื่นสาบให้มัน เวอร์ชันนี้อาจจะดูไม่ค่อยเนียนนิดนึงแต่ว่าเพื่อลดปัญหาที่ลูกค้าต้องมาเสียเงิน บ่อยๆแทบทุกครั้งที่ใส่ยิ่งถ้ารีบๆไปเข้าห้องน้ำในที่ที่ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยโอ้ยรูดกันสุดชีวิต มันก็จะทำให้ซิปแตก แต่ถ้าแก้ปัญหาโดยวิธีนี้ก็จะไม่ต้องแตกกันบ่อยๆช่วยได้ในระดับหนึ่งถึงมัน ไม่ 100% ทีเดียวแต่ก็จะดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือการแก้ปัญหานะครับไม่ได้ทำแบบให้เนียนถ้าให้เนียนคือต้องเข้ารอยเส้นเดิม แต่เมื่อปัญหาว่าเอวสูงเนี่ยมันก็ต้องแก้แบบนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าก็ใส่เมื่อไหร่ก็แตกใส่เมื่อไหร่ก็แตก นี่ครับเนี่ยสาบเราก็จะเลยมาหน่อย แต่ว่า สะโพกเราก็จะเอวเราก็จะลงมาต่ำอีกสะโพก เราก็เข้าตามสูตรของเราเหมือนเดิมปกติ
ดีด้วยนะคะคุณแม่
ตามตำแหน่งที่มาร์กไว้นะครับ
ที่แท้ ผู้ครัวคนเรา ธรรมชาติ 98% พร้อมด้วย Essence Plus Collagen ผิวชุ่มชื้นกว่า2เท่า ผิวดูนุ่มเด้งต้องดูผิว
วางตำแหน่งให้ตรงนะครับ จุดต่อสาบอะไรให้ตรงตำแหน่งเพราะแม้นถ้ามันเหลื่อมล้ำ มันเอียงมันอะไรแล้วทีหลังมันจะแก้ไขกัน เสียเวลาต้องมาย้อนทำกันใหม่ ตรวจให้เช็คก่อนที่จะลงเข็มไป
ด้วยเอนไซม์
ริมผ้ากับเซตซิปให้ดูพอดีนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันผ้ามันไปหนีบไปขบกัน มันก็จะทำให้ซิปแตกอีก
ท้องเสีย
เราวนกลับอีกรอบนึง เพื่อความแข็งแรง อะไรอันนี้แล้วเราก็มา ย้ำ ด้านบนเพื่อให้สาบซ้ายสาบขวาประกบเข้าหากัน อย่างแข็งแรงและมั่นคง รอยช็อคที่นะครับเป็นตำแหน่งหัวซิปใหม่ที่เราเลื่อนจากหัวซิปเดิมอยู่ตรงเนี้ย เราก็เลื่อนมาไว้ตำแหน่งนี้ก็จะลงไปได้นิ้วหนึ่ง สะโพกก็จะถ่างได้ มากขึ้นอีกหน่อย เราก็มาย้ำตรงตำแหน่งนี้ ค่อยๆเอามือหมุนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไปพลาดโดนหัวซิปอันนู้น เดี๋ยวก็ต้องสะเดาะเคราะห์ เปลี่ยนเข็มกันอีก มาไล่สาบให้เรียบร้อยนะครับให้ ตรงตำแหน่ง แล้วเราก็จุดล็อกตรงนี้นะครับกัน ซิปมันทางอีก ซ้ำนี่จุดหนึ่ง พอย้ำด้านโน้นแล้วครับมาซ้ำข้างในนี่ครั้งหนึ่ง ให้สาบซ้ายกับสาบขวา อันนี้ฮะ ย้ำเพื่อให้ติดกัน จะได้ไม่ปลิ้นไปปลิ้นมาเวลาลูกค้าใส่ แค่นี้ฮะ งานนี้เราก็มาดูขั้นตอนในการ ใส่สาบบน นี่นะครับจุด ตำแหน่งที่เราจะเข้าหัวสาบซ้ายหัวสาบขวา ซิปตรงนี้นิดนึงแต่อย่าให้สุดนะครับเดี๋ยวมันแลบ เพราะว่าเราจะได้
ที่นายมงคลให้การกับ
เปิดอันนี้มาง่ายเพราะไม่งั้นมันจะรั้ง
เป็นคนแบกผู้ตายมา
ให้ตำแหน่ง ชิดริมนะครับ
5 โมงเย็นเมื่อวานผู้ตายออกมาดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ตลาดเสนา กลับมาถึงบ้านประมาณ5 ทุ่ม กลับมาก็คือถูกซ้อมจนน่วมมาถึงก็นอนน้องไม่
ดีครับพี่
ตัวเองก็เลยใช้ไม้กระทุ้ง แม่หกล้มตรงไหนอะคะ
ทางฝั่งของ ตาเนี่ยก็เลยเดินไปบอกสามีบอกว่า ไปทำแบบนี้ทำไม ไปทำแบบนี้ทำไม พอบอกสามเสร็จเนี่ย ก็เดินเข้าบ้านไป แล้วสามีที่นั่งอยู่หน้าบ้านไม่พอใจครับชักปืนแล้วยิงใส่ที่บ้าน
อ้าว เขยโหดยิงพ่อตาดับ
นัดนั้น ใส่รถ
หลาน หลานก็ลูกไอ้ลูกเขย ไอ้ลูกเขยก็โมโห ไปแย่ง iPad แล้วก็ไปเขวี้ยงทิ้งอ่ะถามว่าแล้วมันเสียหายไหมเนี่ย ตาก็เลยถามว่าแล้วไปเขวี้ยงทิ้งทำไมกลายเป็นเผือก
ที่ทางด้านนางทองดีนะครับอายุ61
มายิงพ่อตา
ปีก็เป็นเมียของผู้ตายนะครับและเป็นแม่ยายผู้ก่อเหตุบอกว่า
อย่างเงี้ย มามีครอบครัว
ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยอยู่บ้านคนละหลังกันห่างกัน15
ไปสองคนไม่ได้หรอก
เมตร ปกติลูกเขยเนี่ย
ไม่รู้เลยหรือไงการเขวี้ยงทิ้งอะราคาซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ทะเลาะอะไรเลย ยาเสพติดระยะหลังมีบอกว่าลูกสาวเนี่ยลูกสาวตัวเองเนี่ยนะฮะคือเมียเนี่ย ไป รู้จัก ที่ ลูกสาวเนี่ยที่ร้องเพลงแต่งงานทำร้านเสริมสวยแล้วก็นะฮะ ส่วนลูกเขยโหดไม่ทำงานเลย ไม่ ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นวันที่ 12 มีนาคมสามีเนี่ยไปร่วมหาเสียงกับทางนางสาวก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับแล้วก็นี่ก็เป็นวิธีแก้ไขดัดแปลงนะครับ เพื่อให้สาบยาวขึ้นเพราะไม่งั้นลูกค้าก็จะแตกกันอยู่บ่อยๆก็จะเปลืองเงินเปลืองทอง อันไหนที่ช่วยลูกค้าประหยัดได้ก็จะได้ประหยัด โดยการแก้ไขให้
ได้แล้ว
เพราะก่อนมา จะถ่างได้แค่นี้นะครับเนี่ยจะได้ถ่างได้แค่นี้ เวลารูดก็จะติดสะโพก เพราะไม่เก่งเอวสูง แต่เมื่อเราแปลงสาบให้แล้ว มันก็จะลงไปได้อีก1 นิ้วสะโพกก็จะถ่างได้เยอะอีกอันนี้ก็จะไม่ติดสะโพก หรือติดก็น้อยลงพอถ่างไปแล้วเราก็จะล็อกหัวซิปนี้ให้ล็อกด้านในให้ เวลารูด หัวซิปก็จะไม่ฉีก ครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมช่างนัน ธีระนันท์ ภมรพล ผู้นำอช.ตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี นำเอาความรู้ต่างๆตรงนี้มาเผยแพร่ให้ ท่านผู้ชมได้เอาไป ดัดแปลงได้ใช้ในชีวิต ได้ใช้ในกิจการร้านทำเสื้อผ้าของแต่ละคนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ